ชุมนุมอะไรกันนะนี่ <laughs> ฮะ นี่หนุ่ยชุมนุมอะไรกันนะลูกหืม หืม วันนี้เขางดกินอาหารกันไว้ยไม่มีใครอยากอาหารเลย เมื่อวานล่อหมูไปซะเต็มที่นี่ของ หืม อุ๊ย โอ้ยอย่ากัดรองเท้าลูก ป่านนี้น่าเล่นเลยนะ หืม ดัมมี่มันนอน